มีไปออกหน่วยนะครับ ที่ปากช่องสามถึงสี่วันนะครับใครสะดวกวันไหนก็สามารถไปเสริมทีมกับพระอาจารย์ได้ ตอนนี้ต้องการหมอนะครับ ที่วัดอะไร เดี๋ยวให้พระอาจารย์พูดอีกทีหนึ่งที่ปาก
ทุ่ง ทุ่งทุ่งป่าสวนสน
วัดป่าสวนสนนะครับ
อ่าทุ่งป่าสวนสนอ่า
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ไปวันใดวันหนึ่งก็ได้นะครับหรือว่าไปทั้งสี่วันก็ได้นะครับใครอยากไปฝึกมือนะครับ มีพระอาจารย์มีทีมอาจารย์ที่เลี้ยงทุกท่านที่จะไปนะครับ ไปออกหน่วยรักษาคนไข้รักษาพระ เดือนนี้ครับผมยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ ที่ปากช่องนะครับ
ว่างไหมอาจารย์ชัยว่างไหม ว่างเปล่า
วัดป่าสวนสน
อ่า
มีคนเมื่อวานผมได้ยินพระอาจารย์คุยอยู่
<laughs> เลย <laughs> เลยอ๋อ
ใครอยากลองไปฝึกนะครับไปได้นะครับรวมกันที่ปากช่อง แล้วก็ขอ